จำจามยอน
ในตำนาน
ฉันนึกว่ากินอยู่แถวฮงแด
ที่ไหนได้ใจกลางสยาม
นี่คือร้าน Ja Guem Song
เริ่มกันที่
จำจามยอน
บะหมี่ซอสดำหม
แบ่งูครึ่งกับบะหมี่ซุปซีฟู้ดรสเผ็ด
สั่งหนึ่งได้ถึงสอง
แกมันคุ้มมากรสชาติก็คือ
รส
2 แบบ 2 สไตล์เลย
ทั้งคู่เจ้มจนถึงใจ
และปกติแยมไม่ชอบกินเส้นเส้นที่นี่คือแสงอร่อยออกปากของแท้
แต่
ตามด้วย
ทงโอจิโอบันจาจัง
เจง
บะหมี่ผัดซอสดำหม
top มาด้วยปลาหมึกทอดแสนอร่อย
ู แบบทั้งตัว
คือจานใหญ่มาก
กินได้3-4 คน
น้องหมึกก็คือหนึบหนับสดใหม่
แป้งกรอบหอมอร่อย
เข้ากันเข้ากัน
ต่อด้วยกิมจิมันดู
เกี๊ยวไส้กิมจิที่กินเปล่าๆแบบไม่จิ้มอย่างรสต่อมาทังซูยุก
หมูทอดซอสใสเปรี้ยวหวานสไตล์จีน
กรอบนอกนุ่มใน
ซอสเปรี้ยวหวานสดชื่นสุด
และนี่โอฮยังจังยุก
เนื้อสไลด์บาง
พร้อมต้นหอมและซอสมัสตาร์ด
เนื้อนุ่ม
ซอสหอมและสดชื่นเวอร์
นี่ก็โบริชา
ชาข้าวบาเล่หอมสุดใจ
หอม และนี่เมนูใหม่
ครีมจำปง
feel สปาเกตตี้ white sauce
ฉ่ำเนยอร่อยนัว
และทงโอจิงอจำปงไฟซีฟู้ดแบบแซ่บ
หม้อ
แล้วรสชาติที่นี่authentic มาก
อร่อยฟินจนไม่ต้องบินไปเกาหลี
จำไว้ Ja Guem Song